สวัสดีครับมาดูดวงรายวัน กับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์กันครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 27 ธันวาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับตรงกับวันพุธขึ้น 15 ค่ำเดือน 1 นะครับปีเถาะนะครับจศ 1385 นะครับตามปฏิทินสถิติของไทยนะครับ ก็ผมก็ไปมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับเป็นการทำคลิปทำนายดวงรายวันนะครับของคนทั้ง 7 วันนะครับเพราะเราเรียกนำโชคของคนทั้ง 7 วันนะครับก็สามารถนำไปประกอบ ในการวางแผนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันได้นะครับว่าวันนี้ดวงจะเป็นเช่นไร ถ้าต้องการ ที่จะได้เลขนำโชคจะต้องใช้เลขใดบ้างก็สามารถรับได้จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ยังไงก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังเป็นรายวันเพราะฉะนั้นผู้ที่กดติดตามก็จะได้มีข้อได้เปรียบระบบก็จะเตือนทุกครั้งนะครับแล้วก็การกดติดตามก็ง่ายมากครับก็คือทางมุมล่างขวาของจอก็จะมีคำว่ากดติดตามก็สามารถกดติดตามทางมุมนี้เลยนะครับ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจจะดูดวง ก็สามารถที่จะทักมาดูดวงตามไลน์แอดที่ปรากฏบนหน้าจอที่ได้เลยนะครับหรือว่า สามารถเจอคุณหนุ่มได้ทางแอปดวง360นะครับก็คุณหนุ่มก็ประจำวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในแง่ของเดือนหน้านะครับเดือนมกราคมก็จะมีการเปิดหลักสูตร วิชาพยากรณ์ด้วยเลข7ตัวนะครับ9ฐานประยุกต์นะครับทั้งภาคพื้นฐานและก็ภาคพยากรณ์รวมทั้งหลักสูตรไพ่ยิปซีด้วยนะครับถ้าสนใจจะเรียนก็สามารถทักมาสอบถามที่ไลน์แอดได้ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคงั้นก่อนอื่นเราก็กลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับสำหรับดวงรายวันในวันนี้เราก็จะเริ่มที่ชาวอาทิตย์กันอีกเช่นเคยนะครับว่าชาวอาทิตย์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับมีอะไรที่ต้องระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ สำหรับชาวอาทิตย์เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่9ถ้วยนะครับ9ถ้วยก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลาง เข้ามาก็ได้นะครับระดับกลางบวกได้นะครับระดับ9ถ้วยนะครับระดับกลางได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่การงานการงานของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Empress คือจักรพรรดินีนะครับถือว่าวันนี้การงานผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับการค้าการขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่ในแง่ความรักนะครับความรักของชาวอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Tower นะครับ The Tower ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ระวังนะครับในแง่ของคนที่มีครอบครัวแล้วชาวอาทิตย์อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตประเภทที่ ค่อนข้างรุนแรงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ตั้งสติดีๆในการเวลาคุยกันนะครับถ้า หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ได้นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วชาวอาทิตย์นะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่1ไม้ก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสด วันอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพกันสุขภาพของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สีดาบสีดาบก็ถือว่าวันนี้ชาวอาทิตย์ก็ต้องระวังนะครับอาจจะมี ปัญหาเจ็บป่วยเล็กน้อยเกิดขึ้นนะครับถ้ารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไม่ค่อยสบายก็ให้รีบทานยาพบแพทย์นะครับหรือไม่กระทั่งการเดินทางต่างๆก็ให้ระวังเตือนในแง่ของอุบัติเหตุเล็กน้อยต่างๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุการเดินทางหรืออยู่ในบ้านนะครับ หรืออยู่ในออฟฟิศนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคของว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้หมายเลขแรกก็คือ หมายเลข08นะครับ หมายเลขถัดมานี่ก็คือหมายเลข83นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข09นะครับ08 83แล้วก็09นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้รับทราบด้วยกันนะครับ โอเคตอนนั้นเราก็มาสู่ชาววันจันทร์กันต่อเลยนะครับว่าชาววันจันทร์นะครับวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรต้องตั้งรับเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่สามไม้ก็ถือจะมีโชคลาภระดับ กลางๆได้นะครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Fool ถ้า The Fool ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าระดับกลางๆเข้ามาได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักนะครับความรักของชาววันจันทร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าเราได้ราชินีเหรียญนะครับราชินีเหรียญก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดบ้างชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือเหรียญก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่7ไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรต้องห่วงในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อมาเรามาดูเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกก็คือหมายเลข76นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลข01นะครับ และอีกหมายเลขถัดมาอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข66นะครับ76 01แล้วก็66นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์ให้ทราบกันด้วยกันนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันอังคารกันต่อเลยนะครับว่าชาววันอังคารนะครับวันนี้การงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับมีต้องห่วงไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันอังคารในวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข6เหรียญนะครับ6เหรียญก็ถือจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของการงานชาววันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Hanged Man ขึ้นมา Hanged Man ก็ถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะไม่จะตรงเป้าหมายหรือแม้กระทั่งการค้าการขายก็เช่นกันนะครับแผนที่วางไว้อาจจะไม่ได้ตามเป้าเพราะฉะนั้นวางแผนตั้งรับดีนะครับว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรบ้างนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นในแง่ของความรักนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่10เหรียญก็ถือว่าความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับต่อมาในแง่ของชาวโสดกันบ้างนะครับชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ราชินีไม้นะครับก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นแง่ของสุขภาพสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Empress นะครับคือไพ่จากพระนีก็ถือว่าวันนี้สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากนะครับสำหรับ ชาวสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ครับก็ไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับ ต่อมาเรามาดูกันในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข52นะครับต่อมาหมายเลขถัดมาจะเป็น หมายเลข99นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข15นะครับ52 99แล้วก็15นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารนะครับในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาแชร์รับทราบกันนะครับ ต่อมาเราก็มาสู่ชาววันพุธกันเลยนะครับต่อเลยนะครับว่าชาววันพุธนะครับวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรต้องห่วงไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับ เราที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่1ไม้นะครับถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางบวกเข้ามาได้นะครับสำหรับชาวพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาในแง่ของการงานของชาวพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่ Justice นะครับ Justice ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้การงานก็ผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางๆนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันพุธในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่10ไม้10ไม้ก็ถือว่าวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยในแง่ของการสานต่อความสัมพันธ์นะครับอาจจะ มีเรื่องที่ต้องเอาอกเอาใจกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับแต่อาจจะต้องเหนื่อย กายเหนื่อยใจกันนิดนึงนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่2ดาบนะครับ2ดาบขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้ชาวโสดก็อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันในแง่ของความคิดก็ได้นะครับสำหรับชาวโสดวันพุธนะครับเพราะนั้นพยายาม ค่อนข้างใจเย็นในปรับ ความเข้าใจกันนิดนึงนะครับสำหรับการเจรจากันและการคุยกันของชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่6ไม้6ไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่นะครับยังไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับในแง่สุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข07นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นหมายเลข77นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข34นะครับ07 77แล้วก็34เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาววันพฤหัสกันต่อเลยนะครับว่าชาวพฤหัสในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาวพฤหัสในวันนี้นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับ ระดับกลางได้สำหรับโชคลาภนะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาสู่การในแง่การงานการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ขึ้นไพ่ The Fool The Fool ขึ้นมาก็ถือว่าวันนี้การงานก็ผ่านพ้นไปได้ระดับค่อนข้างโอเคแล้วก็ค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนระดับกลางๆได้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของความรักนะครับความรักของชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่10เหรียญก็ถือว่าความรักจะหวานชื่นดีอยู่เลยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาในแง่ของชาวโสดนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่า ขึ้นไพ่8ดาบนะครับ8ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องค่อนข้างผิดใจกัน ในแง่ของเกิดขึ้นในแง่ของชาวโสดวันพฤหัสได้ครับ เพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติในการคุยกันนิดนึงนะครับอะไรที่ผ่อนได้ก็ผ่อนนะครับจะได้ไม่มีปัญหากันมากนะครับสำหรับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพสุขภาพของชาวพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ราชินีดาบก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวพฤหัสในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข16นะครับ ต่อมาหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข73นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข90นะครับ16 73แล้วก็90เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับได้ผลอย่างไรก็ลองไปใช้กันดูนะครับ มีอะไรถ้าได้ผลยังไงก็มาแชร์รับทราบจะได้ช่วยมันดีด้วยนะครับ ต่อมา เรามาสู่ชาววันศุกร์กันนะครับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยดีกว่านะครับโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่8เหรียญนะครับ7เหรียญก็ถือว่าจะมีโชคลาภระดับกลางเข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลางโบกได้นะครับ ต่อจากนั้นเราเป็นเรื่องการงานการงานชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะชัยออนก็ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับระดับกลางๆได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันศุกร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ ราชินีเหรียญก็ถือว่าวันนี้สัมพันธภาพในครอบครัวความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่ Judgment ก็ถือว่าชาวโสดก็ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่10เหรียญก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาในแง่ของเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข32นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นหมายเลข36นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข84นะครับ 32 36 84นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาเล่าสู่กันฟังได้แล้วกันนะครับโอเคเราผ่านไปแล้วทั้งหมด6วันนะครับต่อมาเรามาสู่ชาววันเสาร์กันนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมมีอะไรจะต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนเลยนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Star นะครับแสดงว่าวันนี้จะมีโชคลาภค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามานะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Chariot ก็ถือว่าวันนี้การงานก็จะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้าเข้ามาระดับกลางๆได้นะครับ ต่อจากนั้นจะเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของคนมีครอบครัวแล้วชาววันเสาร์เราได้ไพ่8ดาบขึ้นมานะครับ8ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาววันเสาร์ก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันในครอบครัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพยายาม ถ้อยทีถ้อยอาศัยสงบปากสงบคำกันนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้นะครับ จะได้ไม่ทะเลาะกันใหญ่โตนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดบ้างชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Devil นะครับ The Devil ขึ้นมาแสดงว่าวันนี้ชาวโสดวันเสาร์ก็ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องของมือที่3การนอกใจต่างๆขึ้นทำให้ผิดใจกันนะครับ ถ้าหลบได้ก็อาจจะต้องหลบไปสักวันนะครับเพราะว่าจะค่อนข้างขัดแย้งกันค่อนข้างรุนแรงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ก็ได้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่8เหรียญนะครับถ้า8เหรียญขึ้นมาแสดงว่าชาววันเสาร์สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเลขนำโชคนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกก็คือหมายเลข33นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาจะเป็นหมายเลข54นะครับ ถ้าอีกหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น หมายเลข24นะครับ33 54แล้วก็24นะครับเป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้ง7วันในวันนี้พอต้องเลขนำโชคของคนทั้ง7วันนะครับตรงที่ทายไปในวันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ แต่ถ้าอยากให้ตรงก็สามารถทักมาดูดวงการจัดดูได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับคลิปจะออกใหม่จะออกทุกเที่ยงคืนนะครับก็สามารถรับฟังกันได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังในวันนี้นะครับประสบความสำเร็จทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภนะครับยังไงแล้วเราก็ พบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีนะครับ